อะไรเอ่ยไม่ใหญ่ไม่กว้าง แต่บังโลกมิด ติดอยู่กับตัวคน
คำตอบคือ
เปลือกตา
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ปริศนาคำทายก็คือถ้อยคำที่ผูกขึ้นเป็นเงื่อนงำเพื่อให้แก้หรือว่าให้ทาย มักขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ยนะคะปริศนาคำทายนี้เป็นภูมิปัญญาทางภาษานะคะที่มีมาแต่โบราณที่แสดงถึงความเป็นอยู่แล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนนะคะการเล่นปริศนาคำทายนะคะจะช่วยพัฒนาทักษะด้านความคิดการอ่านและก็การเขียนให้กับนักเรียนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทายปริศนาคำทายกันค่ะ
อะไรเอ่ยตัดโคนไม่ตาย ตัดปลายไม่เน่า อยู่สูงนะเจ้า ทุกคนนั้นมี
คำตอบคือ
อะไรเอ่ย แขกแท้ไม่มีไทยปน สุกสองหนโจรชอบกิน
คำตอบคือ
กล้วยแขก
อะไรเอ่ยบิดหัวน้ำตาไหล คนชอบใช้กันทั่วเมือง
คำตอบคือ
ก๊อกน้ำ อะไรเอ่ยเกิดเพราะไฟสลายเพราะลม
คำตอบ
อะไรเอ่ยไม่มีแข้งไม่มีขาเวลาไปมาใช้ปากเดิน
คำตอบ
อะไรเอ่ยไม่ใหญ่ไม่กว้าง แต่บังโลกมิด ติดอยู่กับตัวคน
คำตอบคือ
เปลือกตา
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อะไรเอ่ยหมาเดินหน้าพอไก่เดินมาคนชราชอบนัก
คำตอบคือ
อะไรเอ่ยนางอยู่ในน้ำไม่งามก็หอม
คำตอบคือ
ทุเรียน
ค่ะนักเรียนสามารถช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาทางภาษาได้นะคะโดยการเล่นปริศนาคำทายในช่วงที่หยุดพักหรือว่าเวลาว่างนะคะและก็จะเป็นการช่วยพัฒนาทักษะด้านการคิดและก็สติปัญญาของนักเรียนด้วยค่ะ
Wow.